ขณะที่คุณชูวิทย์ก็แฉเอกสารเนี่ยนะฮะน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ
เป็นเอกสารที่อ้างว่าเป็นผลการตรวจค้นจับกุมนี่ปริ้นมาจากเฟซบุ๊กนะฮะ บ่อนการพนันซอยเพชรบุรีห้าบ่อนกิ่งเพชร วันที่ยี่สิบสองธันวาคมเวลาตีสี่ จับกุมผู้ต้องหาได้สามรายดังนี้ หนึ่ง จับกุมผู้ต้องหาลักลอบเล่นการพนันบาคาร่าที่บ้านเลขที่ สองห้าสองทับหนึ่งเก้า ถึง สองหนึ่ง ซอยเพชรบุรีห้าแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพสิบห้าคน สอง จับกุมผู้ต้องหาลักลอบเล่นการพนันบาคาร่าที่บ้านเลขที่ สองห้าสองทับสิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ซอยเพชรบุรีห้าแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพจำนวนสิบสามคน คุณชูวิทย์บอกว่า สองที่นี้เนี่ยวันเดียวกันเวลาเดียวกันบ้านเลขที่หลังเดียวกัน เล่นการพนันชนิดเดียวกันคือบาคาร่า แต่ทำไมแยกเป็นสองคดี
เออเพื่อไม่ให้ถึง ยี่สิบ คนหรือเปล่า จะได้หลีกเลี่ยงคำสั่งที่คุณชูวิทย์มาโพสต์ไว้ก่อนหน้า รูปก่อนหน้า
คือ วงหนึ่งสิบห้าคน
ค่ะ
อีกวงหนึ่งสิบสามคน บาคาร่าเหมือนกันบ้านเดียวกันวันเดียวกันเวลาเดียวกัน แล้วว่ายังไงต่อน้องไบร์ท
อืม
คุณชูวิทย์ก็เลยตั้งข้อสังเกตอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะน้องไบร์ทฮะ
อ่าว่าพอผมเชื่อแล้วว่าฝีมือแบบนี้เนี่ยใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสืบสวนสอบสวนจับกุมอย่างเช่นตำรวจ ผมนึกไม่ถึงว่าจะเก่งกันได้ขนาดนี้ต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆ แล้วก็พูดไปถึงด้วยบอกว่าขอให้ผู้การนอนหนึ่งเนี่ยอายุมั่นขวัญยืน อยู่ในพื้นที่ทองคำอย่าได้ไปแผ่วพานหรือว่าไปเฉียดเฉียดแถวแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าโดนย้ายไปภาคใต้ไกลสุดขอให้ไปแค่หาดใหญ่แล้วถึงเวลาก็ไปเจอกันที่ศาล งานนี้ชูวิทย์ขอจัดเต็มรับศรัทธาผู้การนหนึ่งที่อุตส่าห์ฟ้องผมให้เป็นเกียรติประวัติเพิ่มอีกหนึ่งคดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดตำรวจไทยชาวประชาจะคุ้มภัยให้เอง
เอา ประเด็นใหม่ประเด็นที่สองเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
นั่นก็คือคุณชูวิทย์บอกเลยขอประกาศให้ทุกคนทราบว่าวันนี้คือ
เอาย่อๆ
หก สิงหาคมบ่อนการพนันในพื้นที่กรุงเทพมหานครเปิดบริการตามปกติแล้วแล้วคุณชูวิทย์ก็ไล่เลยบ่อนกิ่งเพชรเพชรบุรีซอยห้าบ่อนออสใต้อ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดบ่อนลอยฟ้าปิ่นเกล้าบ่อนสอย่านบางกะปิลาดพร้าวบ่อนแยกวังหินตรงข้ามโลตัสวังหินแล้วก็บ่อนนกเขาชุมชนรถไฟกมสิบเอ็ดโลคอลโรดใกล้วัดเสมียนนารีเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการด้วย แล้วคุณชูวิทย์ก็เขียนต่อนะคะบอกว่าบ่อนในพื้นที่ภูธรภาคหนึ่งอตกสามตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองก็ยังเปิดตามปกติแล้วก็อยู่ในวงเล็บเขียนเอาไว้ว่าไม่ได้ปิดแม้กระทั่งวันพระใหญ่วันเข้าพรรษาที่ผ่านมา
เหล้ายังห้ามขายเลย
เออ
อันนี้ข้อก็ข้อกล่าวหาแหละฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้ออกมาจัดเต็มมาอีกรอบนึงเนี่ยนะฮะ เอ้า ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อกันแล้วกันนะครับแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะฮะความจริงจะว่าไปเลยช่วงนี้ดูจะไม่เข้ากัน เพราะมีลูกหมูสองเพศไง
ใช่ที่ลำปางค่ะ
ช่วงหน้าดีกว่า
สนับสนุนโดย True Move
เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสู่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะฮะรักเจ็ดปี
<laughs>
seven something ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
กำลังมุ่งสู่เป้าหมายเจ็ดสิบล้าน
เออ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีการฉลองกันเล็กน้อย
นี่ไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนด้วยค่ะที่สนับสนุนเราค่ะ
มา ตกลงในเรื่องนี้เธอมีชื่อไหม
ไม่มีค่ะ ก็เป็นหล่อนไป แล้วน้องคุณ
อ่า
หล่อน
ก็ชื่อคุณก็คุณไปเรียกคุณไปเลย
ก็เป็นเขา อ่า
หล่อนรอสักครู่
ได้
นี่เอาแบบในภาพยนตร์เลยนะฮะเพราะว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพระพุทธรูปเก่า
ค่ะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะหลวงพ่อก็ไม่บอกซะก่อนด้วย
อืม
คือชาวบ้านเขาตื่นเต้นกันเลยนะฮะ ที่อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์วัดบ้านแก่งใต้ นี่ฮะคือกำลังจะไปเตรียมบูรณะหลังคาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ผนังอ่ะแล้วก็ฝ้า จู่ๆเนี่ยนะฮะ องค์พระประธานเนี่ยเกิดหลุดล่อนตรงหน้าอก แล้วมีพระพุทธรูปอยู่ตรงหน้าอกเนี่ยน้องไบรท์
ก็จะเห็นเป็นเศียรพระพุทธรูปที่ฝังอยู่ด้านในองค์พระประธานเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่งใต้ชื่อพระครูปัญญาวัชรกิจเนี่ยบอกว่าพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวที่โผล่ออกมาเนี่ยชื่อว่าหลวงพ่อเพชร คือไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าสร้างขึ้นสมัยไหน แต่ว่าปี สองสี่เก้าสาม เนี่ยองค์หลวงพ่อเพชรอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมอย่างหนัก ก็เลยสร้างองค์ใหม่ครอบแทนองค์เดิม จนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเนี่ยค่ะ คือช่างเนี่ยกำลังบูรณะพระอุโบสถเป็นผู้ที่พบเห็นก่อน
อืม นี่ฮะ
นะคะ
แต่ก็เป็นภาพที่สวยงามนะ
ค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องหารือกันว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
นั่นนะสิฮะ
ค่ะ
อ้าวว่ากันต่อเลยนะครับตู้ชมฮะคุณสู่ขวัญน้องไบรท์ท่านผู้ชมคุณจะจำเรื่องของน้องใดได้
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับน้องใดณัฐธิดาสุปีไรทรซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานของท่านผู้ชมแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะท่านผู้ชมอุปการะเรื่องทุนการศึกษาและทุนการรักษาคุณแม่ของน้องใดที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลัน เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ น้องใดยังคงเฝ้าไข้คุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก เป็นวันแรกที่คุณแม่ หมอกายภาพบำบัดมาทำกายภาพให้คุณแม่แบบเริ่มต้น ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาในการรักษาอีกระยะหนึ่งเดือนถึงสองเดือน น้องใดของเราเนี่ยบอกนะฮะว่าอาการแม่น่าจะดีขึ้นแล้วตัวเองจะได้กลับไปเรียนหนังสือตามเดิม ตอนนี้เฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมออธิบายนะฮะว่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อของคุณแม่น้องใดเนี่ยฟื้นตัวช้าอย่างผิดปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยตรวจละเอียด ตรวจละเอียดของร่างกาย พบมะเร็งปากมดลูก
แต่เป็นระยะเริ่มต้นค่ะ
ระยะเริ่มต้น
อืมค่ะ
อืม
แพทย์ตัดสินใจตัดชิ้นเนื้อร้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วค่อยมาบอกผู้ป่วยค่อยมาบอกน้องใดในภายหลังเพราะกลัวจะตกใจ แต่หลังผ่าตัดแล้วน้องไดก็รับได้ แต่ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปรวมถึงการทำกายภาพบำบัดเพื่อให้กล้ามเนื้อกลับมาฟื้นตัวในเวลาที่กำหนด ขอให้เรามองว่าเป็นเรื่องโชคดีฮะคุณสุขวัญ
อืม
ที่พบก่อนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่เป็นอะไรเนี่ยก็จะไม่รู้เพราะนี่เป็นระยะเริ่มต้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้ตัดออก
ค่ะ
ขอให้มองในแง่ดีนะฮะ คุณหมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชว่ายังไง
คุณหมอประเสริฐขันเงินค่ะบอกว่าทางโรงพยาบาลให้สิทธิ์รักษาอาการคุณแม่ของน้องไดอย่างเต็มที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าน้องไดเนี่ยคุณหมอบอกเป็นเด็กกตัญญูน่าสมควรยกย่องค่ะ
อืมนี่แหละครับ นะฮะแจ้งท่านผู้ชมนะฮะว่าเงินที่ท่านผู้ชม อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องใดกับคุณแม่เนี่ย กำลังประสานงานเพื่อทยอยส่ง
ค่ะ
เอาตามที่จำเป็นเพื่อจะได้ใช้ได้ระยะยาวนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ และน้องไบร์ทพาไปดูซิ
อ่ะ
แม่เมาะ
<laughs> อีกสักเรื่องหนึ่งที่บ้านศพปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะคือที่บ้านของคุณสุทินแก้วสายเนี่ยมีแม่หมูตกลูกออกมาสิบหกตัวปรากฏตัวที่สิบสี่มีสองเพศในตัวเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคือมีทั้งอัณฑะด้วยแล้วก็มีอวัยวะเพศหญิงด้วยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะแต่ว่าผิวหนังอาจจะผิดปกติซะหน่อยคือเรียบเนียนไม่มีขนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนอกจากจะมีอัณฑะและมีอวัยวะเพศหญิงด้วยเนี่ยค่ะผิวหนังยังเรียบเนียนไม่เหมือนลูกหมูตัวอื่นๆชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แห่กันมาดูเจ้าลูกหมูตัวนี้โอ้โหร้องเสียงดังเลยก็ว่ากันว่าเป็นลูกหมูนำโชคทีนี้ชาวบ้านเวลาเขามาดูเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอหมู่บ้านของเราที่บ้านศพป๊าดเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่างเหมือนกันนอกจากเจ้าลูกหมูตัวนี้แล้วเขาบอกลูกชายของนางอิ๋วที่อยู่ในหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยลูกชายของคุณอิ๋วอายุห้าขวบปรากฏลูกอัณฑะมีใบเดียว
และเดี๋ยวเราจะได้ไปนาซากัน
อืม
เท่านั้นไม่พอหลานของคุณยายเหรียญเป็นชาวบ้านบ้านศพป๊าดเหมือนกันอายุห้าขวบเท่ากันปรากฏว่ามีลูกอัณฑะสามลูก
แล้วยังไงเกี่ยว
ลูกหมูก็มีสองเพศเขาก็เลยว่าเอ๊ะที่หมู่บ้านเรามันมีอะไรผิดปกติหรือ
ประหลาดประหลาด
ไม่หรอกมันบังเอิญ
เปล่า ชาวบ้านเขาว่ากันอย่างนั้น
เออ แต่ไม่ใช่หนึ่งสามสองอะไรเงี้ย
ขวาน
<laughs> มีขวัญตีเลขเอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
พี่ขอ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ขอเลขนะขอว่าอย่าพูดเรื่องอย่างนี้
ไม่ใช่
อ่ะ
นะ เอาท่านผู้ชมฮะ ที่ลาดบัวขาวตำรวจจับนายเดิมเชียงแสนไปได้ เป็นกู้ภัยแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีวิชาอาคม
กระหัง เออ
ค่ะ
ที่ชาวบ้านไปเชื่อว่าเป็นกระหังหรือลิงลมหรือมีผู้มีวิชาอาคม จับตัวไปได้แล้วสารภาพวิธีการก็คือเปิดประตูทิ้งไว้
อืม
จะได้หนีเร็ว แต่ปรากฏว่าชาวบ้านไม่เชื่อฮะ หลังจากตำรวจจับกุมได้หลังจากนั้นยังมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านลาดบัวขาวที่สีคิ้วเนี่ย ยังยืนยันว่ามีเงาลึกลับรวดเร็วคล่องแคล่วเหนือมนุษย์
อืม
อืม
มาคอยดึงประตู
อืม
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขาทำแน่นหนาเลย มีเงามาคอยดึงประตู หญิงสาวยังกลัวกันอยู่ ทุกวันนี้ยังมีเวรยามตำรวจยังต้องไปช่วยเวรยาม แล้วก็เห็นแวบๆแล้วก็หายไป ล่าสุดเนี่ยนะฮะชาวบ้านเลยตัดสินใจหนึ่งคือซ่อมแซมหน้าต่างประตูปิดช่องทางอย่างแน่นหนา สองก็คือเอาผ้ายัน มาติดกันเต็มไปหมดเลยฮะ
นั่นไงนั่นนะคะ
อ่า อ้าวตำรวจเหนื่อยนะฮะเขายืนยันว่ายังมีอ่ะ แล้วจะยังไงกัน ปิดท้ายช่วงนี้ ไปดูฮะน่าสงสารน้องหมาที่โอคลาโฮมา
ใช่ค่ะน่าสงสารน่าเอ็นดูด้วยน่าสงสารมากกว่าค่ะไปดูกันเลยแล้วกันค่ะเป็นพันธุ์บูลด็อกนะคะชื่อว่าเบลล่าเมโดโดโด
มันเป็นพันธุ์ใหม่หรือยังไง
นี่อะไรรู้ไหมคะมันไม่ใช่ขนของมันนะคะแต่มันเป็นขนเม่น
อะไร อุ้ย
ว้าย
คือเขาบอกว่าคือไอ้เจ้า
อุ้ยนี่หน้าปกติมัน
นี่หน้าปกติคือไอ้เบลล่าเนี่ยเดินเล่นอยู่ตรงสระว่ายน้ำ
แล้ว
แล้วเสร็จแล้วอากาศมันร้อนมันมีเม่นตัวหนึ่งมากินน้ำเสร็จแล้วไอ้เจ้าเบลล่าคงไปดมตามภาษาหมาไงว่าตัวอะไรเป็นแหลมๆคงไปดมใกล้เกินไปเม่นมันเลยสะบัดขนใส่เต็มหน้าเต็ม
อุ้ย ตายแล้ว
โอ้ยน่าสงสารนะ
ขาเลยค่ะ เขาบอกว่าเจอเข้าไปห้าร้อยแท่ง
ตายแล้ว
ต้องค่อยๆคีบออกที
มันแล้วมันเป็นอะไรไหม
ก็เนี่ยค่ะมันคงไม่
ละอันน่ะ
โอ้ยตายโอ
ได้ลึกมากโอ้แต่มันก็
้ย
มันแหลมนะ
เจ็บนะคุณนะเขาบอกคุณหมอนี่ต้องค่อยๆคีบมันออกทีละอันทีละอันนับได้ห้าร้อยแท่งอ่ะที่สะบัดใส่หน้าเขาเข้าไปเนี่ย
ตายแล้ว
คงเอาหน้าไปดมดมดมอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ใช่คือเจออะไรแปลกก็ดมไง
ดูสิหน้ามันจ่อยไปเลยมันนั่นน่ะออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ก็โดนซัดเข้าไปห้าร้อยแท่งอ่ะแสบนะ พลุนเจ็บนะ
ห้าร้อยกว่าทีต้องดึงออกอ่ะ อุ้ยตายละ
พลุนไปหมดเลยน่าสงสารอ่ะ
เออ ดูสิฮะมันจ่อยไปเลยอ่ะ
มันกดมาเกิดมามันก็คงไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยมันคงเข็ดจนตายอ่ะ
โดนหมด
ดูฮะโอ้
จะซึมเลย
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
โอ้ย ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมานะฮะปฏิบัติการซึ่งผมดูแล้วเมื่อวานนี้เหมือนในหนังเลย
ใช่ไหมคะฮอลลีวูดมากๆอือหือ
พอสำเร็จปุ๊บ ตบมือดีใจกันใช่ไหมฮะ
ชอบเลย
ค่ะ
ยานของนาซาลงที่ดาวอังคารประสบความสำเร็จนะฮะ
ใช่ค่ะ Curiosity
ดูภาพตรงนี้นิดหนึ่งแล้วช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ
ค่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ